เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาวิชาการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางนวพร ดุลยศิริวิทย์ นักวิชาการประมงชำนาญการ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดชลบุรี ขอนำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง การเลี้ยงปลาชะโอนที่ความหนาแน่นแตกต่างกันในบ่อพลาสติกระบบน้ำหมุนเวียน โดยมีผู้ร่วมวิจัยหนึ่งท่านคือ คุณกาลันวณิชาชีวะ ที่มาและความสำคัญ ปลาชะโอนพบกระจายอยู่ทั่วทุกภาค และมีความนิยมบริโภคค่อนข้างสูง ซึ่งเกษตรกรในปัจจุบันจะเน้นไปที่ต้นทุนการผลิต จึงมีการหลีกเลี่ยงที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ต้องลงทุนสูง และมีการหารูปแบบการเลี้ยงแบบอื่นมาทดแทน ดังนั้นเราจึงใช้บ่อพลาสติก แอล ดี พี อี นำมาทดแทนรูปแบบการเลี้ยงแบบเดิม และนำมาใช้กับระบบการเลี้ยงที่ดีก็คือ การมีระบบกรองน้ำแบบชีวภาพ รวมทั้งหมุนเวียนน้ำกลับมาใช้ใหม่ สามารถเลี้ยงปลาในภาวะที่ขาดแคลนน้ำได้ดี และก็ควบคุมคุณภาพน้ำได้ดีอีกด้วย วัตถุประสงค์เพื่อทราบอัตราความหนาแน่นที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากการเจริญเติบโตอัตราการแลกเนื้ออัตราการรอด และผลตอบแทนต่อการลงทุน วิธีการดำเนินการ วางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอด ซี อาร์ ดี แบ่งการทดลองออกเป็น สาม ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละสามซ้ำ เลี้ยงที่อัตราความหนาแน่น สองร้อย ตัว สี่ร้อย และ หกร้อย ตัวต่อลูกบาศก์เมตร ดำเนินการที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดชลบุรี ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อุปกรณ์และวิธีการทดลองนะคะ มีการเตรียมลูกปลาชะโอนนะคะ เริ่มต้นที่ขนาดความยาว สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก ศูนย์จุดสามห้า กรัม อายุประมาณ สี่สิบห้า วัน บ่อทดลองนะคะ ใช้บ่อพลาสติก แอล ดี พี อี ขนาด สองคูณสามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร จำนวน เก้า บ่อนะคะ พร้อมกับมีระบบบำบัดน้ำนะคะ เป็นระบบกรองชีวภาพนะคะ จำนวน สี่ บ่อ คือบ่อที่หนึ่ง ใช้วัสดุกรองเป็นแปรงพู่พลาสติก บ่อที่สอง ใช้วัสดุกรองเป็นเปลือกหอยนางรม เนื้ออวนและก็ถ่าน ส่วนบ่อกรองที่สาม ใช้วัสดุกรองเป็นหินเบอร์หนึ่ง และบ่อกรองที่สี่ ปลูกพืชน้ำ คือต้นเตยหอมค่ะ อาหารทดลองนะคะ เราใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปชนิดเม็ดลอยน้ำสำหรับปลาวัยอ่อน จากนั้นเปลี่ยนมาให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปปลากินเนื้อเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง มีการตรวจสอบการเจริญเติบโตโดยการสุ่มชั่งน้ำหนักและวัดความยาวทุกๆสามสัปดาห์ และเมื่อสิ้นสุดการทดลอง มีการตรวจนับจำนวนปลาที่เหลือรอดทั้งหมดนะคะ และมีการตรวจวิเคราะห์คุณสมบัติของน้ำทุกๆสัปดาห์ การเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล ระหว่างการทดลองมี